เคยปะไปสอบเหมือนไปเสี่ยง
สหสเนโตเทวินโต พุทธาสายะ วิจะกรุณา สาธุเจ้าค่ะ
พร้อมสอบแบบไม่เสี่ยง Banner Bright สอบนี้ต้องรอด